ກໍເອກສອງລັອກຂຶ້ນ.
ສອງແຖວບໍ່?
ໃຫ້ສູງກວ່າเนาะ
อ๋อ มันสูงขึ้นอีกเนาะ ส่วนหน้าบ้านเด้จ้ะ บันไดนะ
ข้าง
เอาข้างๆบ่ โอ้ บ่เตียงให้เอาข้างๆ
ทางข้างทางนี้บ่สแตว
กะทางกกหมากไม้
โอ้ทางโคกพุ้น
อ๋อ เพิ่นแบบว่าให้เอาสาวแตวมากแบบใดก็เอาแบบนั้นบ่ สุดท้ายแล้วก็ได้ตามที่สาวแตวต้องการเนาะ เพราะว่า FC ก็ต่างคนก็ต่างรุ่นกัน
บัดทางสร้างว่ามื้อนั้นว่าสิเอาทางหน้าเนาะบันไดขึ้นเนาะบัดบ่เตียงมาบัดให้ทางข้าง
แต่ว่าทางข้างก็งามอยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นโฮม
ทางข้าง
ข้างทางนั้นเนาะจังว่าสิไปเลาะเบิ่ง
ข้างต้นหมากไฟ
ทางตะเวนบ่ตะเวนขึ้น
ข้างต้นหมากไฟพุ่นล่ะ
โอ้ถึงแล้ว
ทางเหนือเนาะสบายดีเด้อช่าง
เออสบายดี
สิได้มาเฮ็ดเฮือนสาวแตวอยู่บ่มื้อนี้
บ่เฮ็ดโรงเรียน
เออบอกยังบ่ทันมาเนาะ บอกยังบ่ทันมาเฮือนสาวแตวพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะว่าพี่น้องอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลภายในหรือว่าต่างประเทศ สว่างก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหวางใจชาแนลอีกคือเก่าเนาะพอกับสว่างตอนนี้ก็อยู่ต้นหน้าเฮือนสาวปนกับสาวแตวเนาะหรือว่าสาวจอยเมื่อวานนี้เนาะบ่าวเตียงเพิ่นก็เข้ามาหาสาวแตวเนาะเพิ่นก็สิบอกสร้างเฮ็ดบันไดแบบใดทางใดเนาะอากาศก็หนาวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสร้างรถเพิ่นก็มาเลยในเฮือนสาวฝนอีกคือเก่าเนาะลูกสาวแตวแล้วก็ให้อย่างเด้เนาะประตูบ่อยู่บ่โอ้ยให้สังเด้เนาะสบายดีเด้อสแตวเด้อโอ้ยกินหยังเนาะลุงพุงพังแท้ <laughs> หมูกระทะกินบ่มีแต่หมูกระทะแท้มื้อนี้
ทอดไข่
ทอดไข่ให้จังเด้หนาวบ่
ก็ได้ก็ได้เด้อโอ้ตู้
ให้หยังอันนั้นฮะ
ดีนะน้องละเนาะ อ่ะบิป้อนบิป้อนเพิ่นอีกเทื่อน้อย
น่ะสาวนวลมาได้มิดเด้บัดนี้
ป้อนเพิ่นโตนอ่อนค่ะ บ่กินซ้ำว้ายง่วงง่วงดังใส่ซ้ำ
กินซ้ำ
สบายดีเด้อประตูเด้อ
ใจดีก่อน
เฮ้ยเนาะ ให้กว่า
ใจดีก่อนมากิน
อยู่พี่น้องเอ้ย ให้แต่เช้าแต่เช้าเพิ่นก็ได้
ว่าใส่บาถึงไฟอยู่
ขายกินหมดเลย
นี่เฮ้ยพาหลานมากิน
ประตูปิ้งไก่ไว้ไหน
หนาวมันไห้เลยค่ะ
ซื้อปิ้งไก่กับปิ้งตับโอ้ยบ่นก
นอกแล้ว
เพิ่นก็นบมือเพิ่นก็เนาะ ปิดผู้ช่างนบสาลายบ่นั่นแหละ เนาะสาลาย
มีคนล่าง
เห็นความลับ
เออบ่มีคนล้างให้เด้อ
คนล่างให้แล้ว
ใส่อีกคู่
มีแต่คนเดียวเนาะ
บ้านเนาะ
เอาบ่ล่างจะแม่นไผสิมาล่างให้
ตื่นมาเลย ซัก
ความเฮา
หนึ่งเข่าเป่าไฟแล้วก็ซักเสื้อผ้าเนาะมันหนุดลายอัน อันใดกระแตวอันใดกระแตวหนุดก็เรียกหน่อยตายเป็นลาย
ไอ้บ่ลูกเจ้าน่ะ
ประตูแล้วก็ พาหลานไปเล่นเนี่ยลูกเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เพิ่นบ่สำบายบ่เนาะ
บ่ถามแบบสุจริตแท้อันนี้ข่อยมียา
ถามความจริง
สาวนวลมียาสิให้ลูกสาวแตวบ่
บ่ได้ถือแล้วมื้อหน้าแล้ว ถามเบิ่งก่อน
มาลายไอแล้วเป็นกับฟ้า
ไอ้บ่
งานนี่
ยาพื้นเมืองได้บ่แม่นยานั่นเด้
โอ้
บ่แม่นยาแบบอันเพิ่นเฮ็ดมา
เที่ยวคิดว่า
มาฟังสาวนวลเว้าก่อนเนาะเพิ่นมียาพื้นเมืองยาดีไอว่า
ยาบ่น้อย
โอ้มือหน้าเขาก็สิสอนสาวนวลนะเขารู้สึกว่าไอ
ซะ
ดีไอมันบ่แพ้เล็กน้อยนี่ตัวนี้
แม่นั่นเป็นสมุนไพร
แม่นบ่แม่นยาเพิ่นผลิตมาแบบสารเคมี
แต่คือว่านั่นสาวนวล <laughs> ยาคือว่าสารเคมี
ไม่มีสารเคมีปนเจือแล้วเนาะ
แต่ว่าอยากกินแท้
ยากินคือว่ามีสารเคมีสาวนวล
โอ้เป็นตาย้านแท้ดิ
เออ
อ้าวก็ได้ยินเพิ่นเว้ามันก็มียาแก้ยานั่นเด้
ผู้ใหญ่ฝากมาให้จ้ะบ่สาวนวล
มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง
จะปลูกเองบ่สาวนวล
ฮะ
ปลูกเองบ่
โอ้ FC หั้นแหละเพิ่นฝากมาให้
อืม
โอ้สาวนวลจะว่ามาจากประเทศนอกคุณจักอันนี้
บ่แล้วประเทศต่างเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ยาดีไอ
แต่ว่ามีอยู่โอ้ข่อยเบิ่งต่างเจ้างามบ่ดีสาวแตวเอ้ย แต่หัวใจคักอดีต
เดี๋ยวช่างสังเกตว่าสาวนวล เป็นจังไดสาวแตวเมื่อวานนี่เบาเตียงเพิ่นมาได้ถามเพิ่นแล้วบ่ ห้องน้ำกับหน้าบ้าน
นั่นแหละ
ห้องน้ำนี่สรุปนี่ป้าแบบนั้นบ่มีก่ออีก
ก็เอกสองล็อกขึ้น
สองแถวบ่
อืม
ให้มันสูงกว่าเนาะ
อ๋อให้มันสูงขึ้นอีกเนาะ ส่วนหน้าบ้านเด้จ้ะบันไดนะ
ข้าง
เอาข้างข้างบ่โอ้บ่เตียงให้เอาข้างข้าง
ทางข้างทางนี้บ่สแตว
ก็
บ่
ทางกกหมากไม้
โอ้ทางโคกพุทธ
อ๋อเพิ่นแบบว่าให้เอาสาวแตวมากแบบใดก็เอาแบบนั้นบ่ สุดท้ายแล้วก็ได้ตามที่สาวแตวต้องการเนาะเพราะว่า FC ก็ต่างคนก็ต่างรุ่นกัน
บัดทางสร้างว่ามื้อนั้นว่าสิเอาทางหน้าเนาะบันไดขึ้นเนาะบัดบ่เตียงมาบัด ให้ทางข้าง
แต่ว่าทางข้างก็งามอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นโฮม
ทางข้าง
ข้างทางนั้นเนาะจนว่าสิไปเลาะเบิ่ง
ข้างต้นหมากไฟ
ทางตะเวนบ่ตะเวนขึ้น
ข้างต้นหมากไฟเห็นบ่
โอ้ถึงแล้ว
ทางเหนือเนาะ
แม่นๆ
ข้างตะเวนขึ้น
ทางใต้มันก็บ่ ตึกทางนะมันบ่ดี แต่คนทางคนลาวเรานี่มันบ่ถื
เขาห้ามเอาบันไดทางข้างตะเวนตกว่าซั่นเนาะ
อว่าทางเหนือหรือทางใต้ ได้เบิดทุกทาง
เจ้าจะใจเฮาก็
บ้าคนลาวก็ถือเขื่อนได้บ้านเฮาก็ถือเขื่อนในสานวนเลย
จักเลยข้อยบ่ได้ถือ
เอาแบบว่าเอาสรุปแล้วก็คือผู้ถือก็ถือผู้บ่ถือก็บ่ถือซั่นจักเนาะ
แม่นอิงตาม ผู้ถือ
โอ้เขาสร้างไปหยังเนาะ
โอ้
ไปถามเพิ่นเด้อ
สบายดีพ่อช่างก่อนแล้วมาอย่างนอกคือว่าถามช่างผู้นั้นคือว่าบ่ได้มามื้อนี้
ก่อนไปเฮ็ดโรงเรียนบ่เนาะ
คิดว่าฟ้าบัวบัวบัว
แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่า
โอ้บ่เตียงมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดบันไดข้างทางนั้นเนาะทางข้าง ทางพ่อสร้างเพิ่นว่าเฮ็ดทางนี้เนาะ งามเพิ่นว่าเฮ็ดเต็มห้องเลย บ่าวเตียงกับสาวแตวเพิ่นให้เฮ็ดทางนี้บันได สบายดีเด้อ
สบายดีมาแต่เช้าเลยเนาะ
ก็บ่เช้าปานใด บ่าวเตียงเพิ่นให้เฮ็ดทางนี้บ่บันไดขึ้น โอ้
เพิ่นบ่ตีเนาะเจ้าของเพิ่นแม่มัก
เออสาวแตวมักเอง
มันได้ก็ได้มันได้เหล่า
โอ้บ่าวเตียงมาทางไหนก็ได้ เออ
เฮ็ดบ่บ่เนี่ย
ทางพ่อสร้างเพิ่นไปเทโรงเรียนว่ะ เฮ็ดข้างทางเหนือเนาะ โอ้ได้หิวไก่ไปใส่เด้เนาะ หาไก่ไปให้ไปนาบ่
ขอบใจขอบใจ โอเคโอเค เทพื้นเหรอ อ๋อ
ทั้งพอสร้างเฮือนสาวน้ำฝนกับสร้างเฮือน สาวแตวเนาะเพิ่นก็ไปทักทายกันเพิ่น เว้าหยังน้อแข็งๆเรื่องเทปูนบ่
หนาวหนาวหนาว
เรามาทางเฮือนสาวน้ำฝนก่อน หนาวก็ผสมปูนตีปูนก็ฮ้อนแหละ <laughs> นี่นะอีนางน้อยอยู่เห็นสิหนาวนะใส่เสื้อขาสั้นแขนสั้น อ้าจะบ่หนาวบ่ เด็กน้อยบ่จักหนาวผู้สาวบ่จักไข้พี่น้องเอ้ย
ต้นทุนแล้ว เล็กน้อยเขา มึนอยู่ดอก
สบายดีเด้อประตู
สบายดี
ผสมปูนก็ฮ้อนเอง <laughs> จะให้ลงใกล้เสื้ออีก
มาแก้ช่วยได้ดิ
พี่ไฟอยู่พี่ไฟอยู่พี่ตู้
นี่นะมีตู้ผู้นี้ก็ กดด้วยก็จอดก็จอดอยู่แล้วก็ได้
อ่า กูไม่ได้เอ็มร้อยไปเลยวะ
ไปใช้สบายด
สบายีดี
สาบุญมา
เลย เฉียบน้ำมาเชียบตู้กินกาแฟถ่ายเอ็มร้อยติดรถผู้
สบายดีสาวน้ำฝน
ไป
กองไฟเพิ่น
ไปบ้านเอ็มร้อยมาอยู่รถเบาๆลงมา
อย่าดอกกินกาแฟทาก็ได้
กินกาแฟถ่ายนี่
มันบ่หัวใจบ่เต้นแห้งบ่ประตูทั้งอันกาแฟทั้งอันเอ็มร้อย
โอ้บด มันบ่เต้นมันบ่ดองแล้วนะคุณมือนี่
โอ้
มันอยู่เลยที่ตู้
มันอยู่เลย
<laughs> ก็มันเต้นก็แบบว่ามันบ่มีเต้
เช้าเต้นแล้วเรามามันลึ่งแล้ว
นหาเท่านั้นแหละเนาะ เต้นเล่นหาชื่อเท่านั้นแหละ
มันลึ่งเลยเด้ มันบ่เต้นแล้วบัดนี้
เออ <laughs>
เอาไป
ได้เบิด
มือชองเอามาอยู่แล้วมันลึ่ง
เดี๋ยวมัน
เพ่แล้วเถื่อมือละสามมือละสี่
เนี่ย
เดี๋ยวมันแซ่บเนาะ <laughs> กินยามใดมันก็แซ่บยามนั้น
ข่อยมากินลายบ่ได้แล้วข่อย
เป็นอะไร
เช้าแต่ดนละ มัน กินบัดเฮาบ่กินผมมันเฮ็ดให้เฮาเจ็บหัวผมก็เลยโดนๆคืออยากยังกินบัด
ข้อยอัดมาแล้วข้อยน่ะขาดบ่ได้
นั่นไปนะ
ก็บ่อัดกาแฟก็แม่นเอ็มร้อย
คือกัน
เคยอัดแล้วมันนั่นได้
บางเที่ยก็
<laughs> คือเห็นกองป่องกองป่องอยู่
บางเที่ยก็
ทำบ่ได้กินก็ขึ้นเหมาะเหมาะอยู่เลย
บางเที่ยก็
แม่นเนาะ
นี่ได้นี่ด้านตู้นี่
เทื่อกินข้าวอิ่มแล้วก็
คิดพ่อบ่
คือพ่อแล้วมันคือพ่อจังป้องจังป้องเด้อเออ
คิดเองเลยดิ โอ้ตะกี้ข่อยก็ตื่นมาข่อยก็ต้องได้กินได้กาแฟ
ปานนั้นบ่ให้เขาติดอยู่เลยเนาะ
ข่อยบ่ได้กิน3 เดือนแล้วว่าจัก โดนๆเดี๋ยวนี้เท่าคืออยากอะไรจังกิน
เออ
ตะกี้บ่กินก็บ่แล้วคือว่า
ดีเลยเจ้ายังมีบัตรคือข่อยคือกูมื้อ ตอนเช้ามาเอาแล้วแหละ
เอ้า ท่านแล้วตะกี้น่ะ เดี๋ยวนี้ข้อยก็เลยว่าโอ้เฮ็ดจังได๋เด้สิเช้าว่ะ มื้อเช้าชีวิตนี่จนนอนบ่หลับมันเจ็บหัว
เออ โอ้ยาได้เสยเจ้าเนาะ
เดี๋ยวนี้ใครแน่เดี๋ยวนี้เริ่มแล้ว
ข่อยก็อยากยาอยู่มันหักไหน
เดี๋ยวนี้ใครแน่เฮ็ดยาจะกิน
ตอนเช้ามาบัดคือเห็นพ่อบ่โลด โอ้มาแต่ก็ใส่แล้วเนาะสร้างเพิ่นนี่อันตึ้นนะ
เดี๋ยวแค่ข้างได้เลย
โอ้ไปลูกพักปันหยังบาดนี่ซ้ำสิทิ้ง แม่ตู้นั่นสิชวนแม่ตู้ไปหากินหยังเด้บัดถือเสียมมาแล้วพุ่น พุ่นสารพลก็เตรียมหม้อน้ำร้อนมาให้ เลย น้ำแข็งบ่
เสียงว่านะบ่นะ
ลองที่เสียงเสียง
อืม คุณดีคักแท้สาน้ำฝนบ่ เนาะ
หนาวหนาวหนาว
ส้มหลายแท้บ่
ทำไร
ส้มหลายรถ
ดู
หนาว
ไปเสียบที่เทิง
อืม คันว่าถ้าต้มหน่อยนี้มันสีฮ้อนไวนะพี่น้องเนาะ ต้มประมาณทรง นั่นสองแก้วเนาะนี่ก็สีฮ้อนไว เหมือนเพิ่นกำลังไปเฮ็ดห้องเรียนเนี่ยเพิ่น ทางประตู
มันยังเลย
โอ้เจ้าบัดนี้
มันยังเลย
แต่
มันยังง่ายเลย
<laughs> ภาษาอังกฤษมาเต็มเลยบ่านี้
เฮ้ย มืดแล้วเนาะ
<laughs>
ครับ ถ้าเว้าแล้วก็หมู่ก็บอกเขา
เห็นว่าสาฝน
นั่นแล้วบัด
ประตูเล่าหัวเลย จ้อยจ้อยจ้อยใช่กัน
ยังเป็นยังเลย
มือตึ๊บเลยเจ้าลาวลาวลุ่ม เพิ่นว่าภาษาลาวเทิงนะพี่น้องเนาะ ส่วนสว่างกับพอตู้สาวบุญมาเป็นลาวลุ่มเนาะมันบ่จักอีหยัง ลาวลุ่มเป็นแต่ภาษาเดียว เพิ่นในทั้งภาษาลาวเทิงภาษาลาวลุ่ม
หลายภาษาก็ดี หมู่ว่ายังมากระดิก
<laughs> เล่าลุ่มหรือไรแต่เล่าอันภาษาเล่าลุ่ม
บ่ได้ไปทางไหนมันบ่จักเด้อ
<laughs> ป้าดไปเบิ่งอีนางหน่อยนั่นอุ้มหมาก่อน โอ้ น่าเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะอันนี้อยู่กำบ่ควันไฟตนทวนอยู่นี่ฮะ เธอ <laughs> สบายดีเด้อตู้เด้อ อยู่กำบ่ควันไฟตนทวนอยู่นี่พุ่นเพิ่นกระตุ้มผ้าอันให้มาน้อยเป็นได <laughs> บัดยันมาน้อยหนาวตัวเองบัดบ่หนาวเนาะ โอ้ยไปตู้คือบ่ใส่เกิบบ่ยันเหยียบเศษแก้วบ่
เอามาให้ลูก
เออเอามาเห็นลูกอ่ะเว้าหยอกเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กำบ่จังเนาะควันไฟถึงทวนอยู่ อ้าวอีนาง เจ้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูก บ่ได้เข้า ปีหน้าเข้าเด้อ เข้าปีนี้ก็ได้โรงเรียนใหม่โรงเรียนแล้วเข้าเด้อ จักปีได้เจ้านะ หืม ผู้อยู่บ่อายุเจ้าของนะ บ่มีมัดบ่คืออุ้มขักแท้ หมาเพิ่นก็งามอยู่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมัดตัวใหญ่ช่ำอุ้ย มัดตัวใหญ่ใหญ่เพิ่นยมมัดออกจากหมาเพิ่น อาจอบ่แม่เฒ่า เพิ่นเอิ้นอาจอได้เนาะ ภาษาเพิ่นสิเอิ้นว่าอาจอ อาจอแปลว่าหมาเนาะ ทำความสะอาด ในตู้ก็ได้ <laughs> อากาศก็สิหนาวๆแน่มื้อนี้เนาะ ตอนสวยๆก็มีแดดยังไคอยู่เนาะประมาณ10 โมงตอนนี้ก็สิเข้า10 โมงได้แหละเนาะ มันคือยังเช้าเด้เพราะว่ามันบดเนาะ อากาศมันครึ้มนะ คนอันไทบ้านสาวแตวเนาะมันก็กินข้าว กินน้ำแล้วก็ พากันไปเฮ็ดโรงเรียนพุ่น เนาะเสียงแซวแซวอยู่เสียงเพิ่นอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยถ้าพูดเนาะ มันก็ ฝ้าวอยากให้ลูกหลานได้อยู่โรงเรียนใหม่เนาะเพราะว่ายามนี้ก็ยามลมยามหนาวอยากให้ลูกหลานได้อยู่บน อบอุ่นเนาะ จากเฮ็ดโรงเรียนแล้วเพิ่นก็คือว่าสิมาสร้างวัดต่อเนาะ วัดก็อยู่ต้นหน้าเฮือนสาวแตวเนาะคนภาคทาง โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างกสิขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเขามารับชมคลิปของสว่างให้กับผู้ขามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี